วันนี้มาเที่ยวโรงแรมบางสะพานคอรัล นี่มีไม้โยกด้วยเฮ้ยกำลังชักกระดูก เดี๋ยวหนูจะพาไปชมวิวรอบๆรีสอร์ท ไปขี่ควายกัน หนาว หนาวติดๆเลย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ร้านฟอแล้ววันนี้เราจะมาทำเมนูสุกี้ที่ผัดขี้เมา ก่อนอื่นก็ต้องใส่ ก่อนอื่นก็ต้องใส่เส้นก่อน ต่อไปก็ใส่ นี่ก่อน เป็น ซอสมะเขือเทศของฝรั่งเศส ต่อไปก็ ใส่เกลือลงไป เกลือขาว